แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ นี่เป็นการรีวิวรถครับผมการรีวิวรถ ไถนาเดินตามพี่น้อง มาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิป ไปเรื่อยๆนะครับเด้อไปเรื่อยๆครับผม ดูรถไปเรื่อยๆนะครับ เป็นกำลังใจนะครับเด้อเป็นกำลังใจ รถคันเก่าแล้วพี่น้อง แต่ว่า อี พี ใหม่ครับผม แต่ว่าเป็น อี พี ใหม่นะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ อ่อนแห้ง เป็นกำลังใจนะครับเด้อ รถก็ผสมประกอบกับพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆ กำลังใจในการทำคลิปนะครับ เดินทางไปเรื่อยๆครับผม เดินทางกับรถอีแต๊กคู่ใจ ลุงจันทร์พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม อี พี ต่อๆไปครับผม ไอ้เบิ่งแตะรถอีแต๊กนะพี่น้องว่ามีวิวว่ามีคลิปเฮ็ดพี่น้อง แล้วไปเฮ็ดวิว เฮ็ดคลิปรถอีแต๊ก รถไถนาเดินตามพี่น้อง รถไถนาเดินตาม เฮ็ดเป็น อี พี อี พี ไปพี่น้อง แต่มีงานใหญ่จังไดพี่น้องเด้อ งานหน่อยๆเอาจังเอาสำนีซะก่อน ไปเรื่อยๆครับผม ดูไปเรื่อยๆนะครับ มาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับผม นี่เป็นดอนปูพี่น้องดอนปูตา ดอนปูนะครับเด้อ สาธุเด้อปู <coughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เข้ามาแล้วเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจ ชาวยูทุกคนพี่น้อง ชาวยูทาวชาวยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่เฮ็ดคลิปเราพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้ไลฟ์สดก็เฮ็ดคลิปแล้วครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง การทำคลิปไปเรื่อยๆเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เป็นกำลังใจ การทำคลิปต่อๆไปครับผม คลิปตัวนี้ยาวเนี่ยจักหน่อยครับผมเอายาวๆไปเลยครับยาว ยาวไปเลยยาวไปเลย รีวิวรถครับผมรีวิวรถ รีวิวรถอย่างเดียวครับผม มีที่รีวิว รถ รถนี้แหละครับ เอามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ไปไป ไปไป ว่างว่างว่าง นั่นเสียนั่นเสีย <laughs>
บอกมันแหน่
มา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 เลย